Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado, vem que o brega é bom.
ตัวนี้
กลืนครับอันนี้กลืนเลยครับ
ตัวที่สองครับของพี่ดิงครับ มาตัวนี้กลืนครับเหมือนเดิมกบยางอาชลครับโอ้โห
กลืนครับเต็มเต็มปากเต็มคำ
ไม่โลครับห้าหกขีด
ดันขีด
ดันขีดครับคลิปสามแล้วครับ
เยี่ยมกล้วย กลืนนี้แล้วครับ
นี่ครับผลงานจากพี่ดิงครับผม ยางอาชลเด็กแว้นก็เต็มปากครับ
ไม่รอด
ครับ เบาเกินครับเข้าป่า ตัวที่สองครับของพี่ดิงครับ
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca,
กบยางอาชลเหมือนเดิมครับ
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
โอ้ย ตัวไม่ติดครับผมนี่
อืมโอ้นู่พอดีเลยหลุด
หลุดพอดีครับครับ แอบกัดนะครับ กบยางอาชล เพิ่งได้แต้มเดียววันนี้ ฝากไว้ด้วยครับแว้นครับ นี่ครับตัวที่สอง ของวัน อาชลครับตัวนี้ ประมาณ เจ็ดขีดครับหกขีดประมาณนี้ เต็มปากเต็มคำครับ นี่ครับ สุดๆไปเลย
เออ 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 เออ